เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว ลานตากพืชผลทางการเกษตร ตำบลหนองฝ้าย อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงกองทหารเกียรติยศถวายความเคารพ พลตรีบรรยงทองน่วม ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เก้านายทหารราชองครักษ์กราบบังคมทูลรายงาน นายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นางทิวาชีวินไกรสอนผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาญจนบุรี พลโทสุขสันต์หนองบัวล่างแม่ทัพภาคที่หนึ่ง และพลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด พร้อมด้วยข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จแล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งเป็นโครงการหนึ่งใน สิบห้า โครงการจัดหาแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อแก้ปัญหาและบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ราษฎรที่ประสบปัญหาภัยแล้ง โดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาล กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เริ่มดำเนินโครงการต้นแบบในพื้นที่สองแห่ง ได้แก่พื้นที่ตำบลหนองฝ้าย อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี และพื้นที่ตำบลดงเค็ง อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น ในระยะต่อไปจะดำเนินโครงการในพื้นที่อื่นๆรวม สิบห้า โครงการ ครอบคลุม สิบเอ็ด จังหวัด ประกอบด้วยกาญจนบุรี ขอนแก่น ราชบุรี ฉะเชิงเทรา นครปฐม ศรีสะเกษ นครพนม กาฬสินธุ์ ลำพูน เชียงใหม่ และพัทลุง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแล้งรุนแรงมาเป็นระยะเวลายาวนาน ขาดแคลนแหล่งน้ำผิวดิน รวมถึงไม่มีศักยภาพน้ำบาดาล จึงต้องเสริมศักยภาพของแหล่งน้ำบาดาล ด้วยระบบส่งน้ำบาดาลระยะไกล ในการนี้ทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดแพร่คลุมป้าย โครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้ง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลหนองฝ้าย อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีน้ำบาดาลจากบ่อน้ำบาดาล แปด บ่อ ไหลลงสู่ถังจำนวน สี่ ถัง รวมความจุ หนึ่งหมื่นสี่พัน ลิตร เต็มภายในระยะเวลา หนึ่ง นาที ยี่สิบห้า วินาที พื้นที่ตำบลหนองฝ้าย อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นพื้นที่แรกของโครงการดังกล่าว ซึ่งได้สำรวจศึกษาและพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลระดับลึกในสภาพพื้นที่หินแปร ในพื้นที่ตำบลหนองฝ้าย อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี มีปริมาณน้ำบาดาลจากบ่อผลิตจำนวน แปด บ่อ ที่ความลึกเฉลี่ย สองร้อย เมตร ให้ปริมาณน้ำเฉลี่ยรวม หนึ่งจุดเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี คุณภาพน้ำได้มาตรฐานน้ำบาดาลสำหรับการบริโภค การดำเนินโครงการแล้วเสร็จเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งมอบให้ท้องถิ่นและจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อบริหารจัดการต่อไป โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่นำเสนอเนื้อหาที่น่าสนใจเกี่ยวกับน้ำบาดาล อาทิการพัฒนาระบบน้ำบาดาลขนาดใหญ่ ซึ่งในการดำเนินโครงการมีการสำรวจพื้นที่ การวิเคราะห์คุณภาพน้ำและตรวจหาอายุน้ำบาดาลแบบจำลองทางกายภาพของชั้นน้ำบาดาลบริเวณพื้นที่โครงการประกอบด้วยชั้นน้ำบาดาลสี่ชั้น โดยปกติชาวบ้านเจาะน้ำบาดาลในชั้นที่หนึ่งความลึกไม่เกิน ห้าสิบ เมตร ซึ่งกรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้ค้นพบชั้นน้ำบาดาลใหม่ๆที่ความลึกมากกว่า ห้าสิบ เมตร จะไม่ใช้น้ำในชั้นที่หนึ่งเพื่อป้องกันการแย่งน้ำจากบ่อเดิมของชาวบ้าน งานอนุรักษ์และฟื้นฟูน้ำบาดาลนำเสนอข้อมูลการควบคุมการทรุดตัวของแผ่นดินในเขตวิกฤตการน้ำบาดาล เช่นกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่รัฐบาลได้ออกมาตรการเพื่อควบคุมกำกับและดูแลการใช้น้ำบาดาลส่งผลให้การทรุดตัวของแผ่นดินลดลงโดยมีอัตราการทรุดตัวปีละน้อยกว่า หนึ่ง เซนติเมตรอีกทั้งมีโครงการเติมน้ำใต้ดินเพื่อฟื้นฟูระดับน้ำและปริมาณน้ำใต้ดินที่ช่วยให้ระดับน้ำบาดาลคืนสู่สมดุลและยั่งยืนต่อไป จากนั้นทอดพระเนตรแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำแปลงเกษตรสาธิตโดยใช้น้ำบาดาลเป็นแหล่งน้ำหลักในการเพาะปลูกพื้นที่รวม หกสิบ ไร่ ถูกแบ่งพืชต่างๆเช่นดอกดาวเรือง สิบ ไร่ มันสำปะหลัง สิบแปด ไร่ หญ้าเนเปีย สิบสาม ไร่ เพื่อเป็นแบบอย่างให้ราษฎรได้นำไปปรับใช้ในพื้นที่ตนเอง คาดว่าจะสร้างรายได้ให้ราษฎรประมาณ หกหมื่นสี่พัน บาทต่อไร่ต่อปีพร้อมกันนี้ทอดพระเนตรกระบือพระราชทานในโครงการอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยที่จังหวัดกาญจนบุรีได้รับมอบ กระบือพระราชทานจำนวนสองตัวได้แก่สิริและมงคลเป็นกระบือเพศเมียเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อนำไปมอบให้แก่กลุ่มอนุรักษ์และพัฒนากระบือไทยเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อพัฒนาและอนุรักษ์พันธุ์กระบือไทยซึ่งต่อมาได้รับมอบกระบือพระราชทานเพิ่มอีก สิบเอ็ด ตัว จากนั้นทอดพระเนตรอาคารบ้านน้ำดื่มซึ่งผลิตน้ำดื่มจากน้ำบาดาลให้บริการประชาชนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้แนวคิดจุดบริการน้ำดื่มฟรีมาจากตู้บริการน้ำดื่มฟรีที่ตลาดโบโรสหราชอาณาจักรจัดสร้างจุดบริการบ้านน้ำดื่มแห่งแรกที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลในปัจจุบันมีจุดบริการน้ำดื่มฟรีกระจายอยู่ทั่วประเทศในพื้นที่โครงการนี้ยังเป็นจุดบริการบ้านน้ำดื่มที่มีการค้นพบน้ำบาดาลอายุ เจ็ดพั พันห้าร้อยสามสิบ ปี มีคุณสมบัติเป็นน้ำแร่ธรรมชาติ สะอาด ไม่พบจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรค และไม่พบสารปนเปื้อน บริโภคได้อย่างปลอดภัยตามมาตรฐานน้ำบาดาลเพื่อการบริโภค และมาตรฐานคุณภาพน้ำบริโภค โดยองค์การอนามัยโลก ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ ทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการดำเนินโครงการพื้นที่นี้สามารถแก้ปัญหาภัยแล้งให้แก่ราษฎร ซึ่งเดิมประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเป็นเวลานาน และเป็นหนึ่งในห้าอำเภอของจังหวัดกาญจนบุรี ได้แก่อำเภอเลาขวัญ ห้วยกระเจา บ่อพลอย หนองปลือ และพนมทวนที่ได้ชื่อว่าเป็นอีสานภาคกลาง เนื่องจากสภาพภูมิประเทศมีพื้นที่เป็นที่ราบเชิงเขา เป็นพื้นที่เงาฝน ไม่มีระบบชลประทาน ราษฎรในพื้นที่ต้องซื้อน้ำอุปโภคบริโภค เมื่อดำเนินโครงการแล้วเสร็จ ครอบคลุมพื้นที่กว่า สามแสน ไร่ในอำเภอเลาขวัญ จะได้ปริมาณน้ำรวม สองจุดสาม ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ราษฎรได้ประโยชน์ไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นหก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ครัวเรือน ห้าหมื่นแปดพัน คน เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเก้านาที เสด็จพระราชดำเนินถึงยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว ลานตากพืชผลทางการเกษตร จังหวัดกาญจนบุรี กองทหารเกียรติยศ ถวายความเคารพ แล้วประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว พระลานพระราชวังดุสิต